มูเลอ มูเลอ สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนา วันนี้พามูเลอร์ออกมานอกบ้านเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าลืมนะคะ ออกนอกบ้าน ใส่หน้ากากอนามัยเนาะ ล้างมือให้บ่อยๆ ยืนห่างจากบุคคลอื่นนะ ยังไงยังไงโมนาก็เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงทุกคน อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ คนไหนที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ฟังและเชื่อฟังอาจารย์หมอเนาะ พี่หมอหมอเนาะที่บอกเนาะ ให้กักตัวก็คือกักตัวนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะ วันนี้โมนาจะพาดูอะไรสวยๆไปนะ วันนี้อากาศดีแบ่งปันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ มูเลอร์ออกมานอกบ้าน ยังคิดถึงทุกคนอยู่นะคะ ที่ห่างหายไปก็เพราะทำงานเยอะอะเนาะ ทำงานเยอะกลับมาก็ต้องพักผ่อนค่ะ ถ้าไม่พักผ่อนมันก็ไม่มีแรงไปทำงานในวันต่อไปเนาะ ยังไงยังไงก็ยังสู้เหมือนเดิมนะคะ ฟังเสียงนกเสียงกาเนาะวันนี้ ยูฮู กุ๊กกุ๊กมูเลอ กุ๊กกุ๊กมูเลอ วันนี้มูเลอร์ได้ออกนอกบ้าน <laughs> แม่โมนาก็ได้มาถ่ายนอกบ้านให้ดู บรรยากาศดี เสียงนกเสียงกา วันนี้ได้เดินเหยียบหญ้า